มาจ้ามาเติมพลังด้วยแก้วนี้นะคะ จะบอกก่อนนะคะ แก้วนี้ไม่ใช่แก้วแรกนะคะ จากนั้นนะคะก็เริ่มลุยงานกันต่อเลยค่ะ โดยการไล่ไก่พวกนี้นะคะ เพราะว่าเข้ามาในครัวเกือบทุกวันเลย งานต่อไปนะคะก็นี่เลยค่ะ มาขอบบ่อของเรานะคะ นี่คือสระที่เราขุดเอาไว้นะคะ เดี๋ยวจะให้ดูก่อนงานของเราคืออะไรนะคะ นี่นะคะ เตรียมตัวรดน้ำต้นไม้ค่ะ นี่พนักงานของเรา จากนั้นนะคะ นี่ก็เริ่มรดน้ำกันเลยค่ะ นี่ก็จะเป็นต้นมะนาวนะคะ ที่ว่าใกล้ตายแล้วนะคะ ช่วงนี้นะคะ อากาศค่อนข้างร้อนนะคะ เราก็ได้ทำการรดน้ำต้นไม้กันบ้างนะคะ นานๆจะรดทีนะคะ ต้นไม้ที่ปลูกริมสระของเรานะคะ คนงานของเราก็เร่งเครื่องเต็มที่เลยนะคะ เดี๋ยวจะให้ฟัง นี่จะประมาณนี้เลยนะคะ ริมสระของเรานะคะ มีไม้หลากหลายนะคะ มีทั้งมะม่วงไม้มะค่าพยุงไม้สักนะคะ แล้วแต่จะปลูกอะไรก็คือใส่กันไปเลยและส่วนที่เห็นที่เร่งเครื่องดังๆนะคะ ตรงนู้นจะเป็นมะม่วงหรือว่าต้นไม้เล็กๆนะคะ ตรงนี้เราจะทำการถมดินทั้งหมดเลยค่ะ เราต้องขุดต้นไม้ออกนะคะ ส่วนฝั่งนี้นะคะก็จะเป็นอีกฝั่งนะคะ เราได้ทำการย้ายที่ดูดน้ำนะคะ มาอยู่อีกฝั่งแล้วนะคะ เสร็จไปฝั่งหนึ่งแล้วก็เหลืออีกหนึ่งฝั่งนะคะ ฝั่งนี้จะมีต้นมะม่วงค่อนข้างเยอะหน่อยนะคะ นี่ก็เป็นต้นมะม่วงของเรานะคะ ปลูกได้ประมาณ 2-3 ปีแล้วนะคะ แต่ว่ามะม่วงต้นนี้นะคะ ติดร่มเกินไปนะคะทำให้การติดดอกออกช่อนะคะ ค่อนข้างน้อย นี่ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ กับการรดน้ำต้นไม้ของเรานะคะริมสระนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูแอบเห็นนะคะ มีหนุ่มน้อยหนึ่งคน นี่นะคะก็คือบรรยากาศรอบๆสระของเรานะคะ บ้านจะอยู่ด้านหน้านะคะ แล้วก็สระของเราจะอยู่ข้างหลังนะคะ แล้วก็ปลูกต้นไม้รอบสระเลยค่ะ ใครอยากใส่ต้นไม้อะไรก็ใส่ไปเลย มีหนุ่มน้อยแอบตกปลาโชว์ด้วยนะคะนี่